สวัสดีครับนมัสการ พี่พระณัฐพลนะครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็ยัง อยู่ที่วัดกลางคลองข่อยนะครับซึ่ง ยังมีพระ อีก2ชุดด้วยกันนะครับที่จะดูนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะดูพระที่อยู่ในกรุต้นโพนะครับกรุต้นโพซึ่งเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อปูนนุ่ม นะครับเหมือนกับที่บางขุนพรหมเลยนะครับ แล้วก็ไม่แน่ว่าการแตกกรุออกไปก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมี การ เปลี่ยนชื่อนะครับ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ พอเปลี่ยนเจ้าของปุ๊บก็อาจจะเปลี่ยนชื่อหรือว่าไปอาจจะเป็นกุเจดีเล็กอ่า
นะครับ
อ่า
มีเป็นความเป็นไปได้สูงเลยครับเพราะว่าคนยังไม่รู้จักวัดกลางคลองข่อย
ใช่ใช่
พอไปปุ๊บก็เลยกลายเป็นกรุเจดีย์เล็ก
บางคน
บางขุนพรหมไปเลยนะครับ
ส่วนมากที่ วงการเขาเรียกบางคนเขาก็จะตีเป็นพระ กุสองคองมั่งอะไรต่ออะไรเพราะถ้ายังจะยังกุพระ โบสถ์เก่าเนี่ยที่ว่ามีชาติ
ครับ
ดำหลักดำเนี่ย มันไปตรงกับกุวัดกัลยาซะส่วนมาก
กัลยา ก็
คนก็จะมองดูว่าเอ้า
ตีไปนู่นเลย
พระวัดกลางกับพระวัดกัลยาเนี่ยมันใกล้เคียงกันแต่จริงๆแล้วอะถ้าเกิดเราใช้กล้องส่องดูเนี่ยเนื้อหาจะต่างกันเยอะ
ต่างกันครับถ้ามีโอกาสดูนะครับก็คือทางวัดกัลยาเนี่ยเนื้อจะแห้งกว่า
อ่าใช่
นะครับเนื้อจะแห้งกว่าแล้วก็ ของที่วัดกลางเนี่ยเนื้อจะเรียกว่าหนึกแกร่งคือดูแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะขาวงาช้าง
ใช่ใช่ใช่
นะครับมีการแตกลายสังคโลกด้วยนะครับอันนี้ก็สวยชุดนี้นะครับ แต่ชุดนี้เนี่ย คือในกุเจดีย์เล็กเนี่ยมีพระที่เป็นลักษณะเนื้อปูนนุ่มอยู่ แล้วก็ลักษณะนี้ก็มีจริงๆใน บางขุนพรหมเองก็มีแล้วก็ มีพระที่เนื้อสะอาดด้วยนะครับ
ซึ่งไม่ถูกการซ้อนทับเวลาช่วงลงตุก็จะมีพระกุน้อย
ครับ บางองค์เนี่ยเนื้อเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยตรงนี้ออกไปทางเนื้อวัดระฆังเลย
อ่าใช่
นะครับซึ่งทำให้เกิดกรณีที่ว่ามีความเข้าใจผิด นะเปลี่ยนชื่อไปเลยแล้วก็บอกว่าเป็นพระ
อ่า
สองคลองบ้าง
สองคลองมั่งกุบางพรมมั่งอะไรมั่ง
นี่นะพิเศษนะครับเนื้อ เรียกว่าเนื้อปูนนุ่มนะครับเนื้อปูนนุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะดูละเอียดไปพร้อมกันครับ นะครับก็คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูด้วยกันนะครับนี่เรียกว่า กลุ่มเนื้อปูนนุ่มนะครับเนื้อปูนนุ่ม ที่เราเจอนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะพระแบบพุทธซ้อน ที่มีนะครับแต่ว่าพิมพ์ไม่ได้คมกริบนะครับข้างในเนี่ยเนื้อขาว แตกมาขาวเป็นเนื้อปูนนุ่มนะครับ ส่วนลักษณะองค์นี้นะครับอันนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่ นะครับแล้วก็ พุทธศิลป์เนี่ยอันนี้แบบรัตนโกสินทร์แล้วอกเป็นตัววีจะวีอีกแบบนะครับจะผิดกับอู่ทองนะครับ เชฟเนี่ยคือเอวจะคอด แล้วก็ลักษณะเนื้อนี้เนี่ยมีในบางขุนพรหมด้วย ลักษณะคราบแบบนี้มีในบางขุนพรหมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย สีน้ำตาลนะครับไม่ได้เป็นคราบกรุ ที่เกินมันเนี่ยเป็นคราบกรุ แต่สีน้ำตาลที่ติดองค์พระเนี่ยนะครับเคลือบผิวเนี่ยได้เป็นกลุ่มน้ำอ้อยเคี่ยว น้ำว่านนะครับแล้วเจอพระแบบเนี้ย ในบางขุนพรหมเยอะเหมือนกันแต่ว่าในกรุวัดกลางเนี่ยกลายเป็นว่ามีครบเลยนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยเนื้อปูนนุ่มขาวนุ่มเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ครับก็เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้ นี่นะครับ พิมพ์เส้นได้นะครับเราจะเห็นได้ว่า นี่ก็คือกรุที่เกิดขึ้นนะครับ มีทำให้ปูนอื่นละลายมาเกาะด้วยเกิดไปด้วยนะครับและเนื้อเนี่ยนุ่มขาวนุ่มเลยครับสวยนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ผมมองในมุมของการอนุรักษ์นะครับส่วนเซตนี้ชุดนี้ก็คือแบบบางขุนพรหมเลย บางขุนพรหมก็จะมีบางขุนพรหมที่เป็นเนื้อนี้เหมือนกันนะครับ ที่บอกไปแล้วนะครับ
ที่ก็จะมีปกโพ
นี่นะครับ พิมพ์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์ พระสมเด็จพิมพ์ปรกโพนะครับโดยเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อปูนนุ่มนะครับเราดูยังไงครับเราเห็นเส้นแซมเห็นไหมครับสองเส้นนะครับลักษณะพระนะครับผิวเนี่ยเหมือนกับบางขุนพรหมเลยนะครับ แล้วก็พระเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของจีวรที่ชัดเจนนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าพระกลุ่มนี้เนี่ยมีลักษณะเรียกว่าเนื้อปูนนุ่มนะครับคล้ายกับพระที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมผิวเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับน้ำอ้อยเคี่ยวเคลือบนะครับส่วนองค์นี้นะครับจะมีลักษณะ เนื้อที่ค่อนข้างจะออกขาวหน่อยนะครับหนานิดนึงนะครับเป็นลักษณะของ อกครุฑเศียรบาทนะครับก็เป็นพิมพ์อยู่ในกลุ่มเดียวกับบางขุนพรหมเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้นะครับ ก็จะมีลักษณะคาบฟองเต้าหู้นะครับอย่างที่บอกครับว่าพระเนี่ยนะครับลักษณะนี้คือเป็นลักษณะกรุดินนะครับและเนื้อในเนี่ยเนื้อปูนนุ่มนะครับซึ่งเชื่อว่าถ้าใครไม่รู้ประวัติเนี่ยเห็นปุ๊บก็ต้องอย่างที่ผมบอกครับว่าต้องคิดว่าเป็นกรุบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เช่นเดียวกันครับหากเราดูลักษณะนะครับพระนี่เป็นลักษณะเกศบัวตูมเห็นไหมครับ นอกจากนั้นนะครับเราดูนะครับเส้นแซม2เส้นนะครับแล้วก็ ไม่มีชายจีวรนะครับ ด้านบนนะครับ พระเกศมาลานะครับมีลักษณะ นะครับเป็นรูปบัวด้วยนะครับในรัศมีเปลวนะครับ ภาพมีลักษณะขนาดกลางนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยถือว่า เป็นพระที่มีความน่าสนใจนี่พิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังเนี่ยมีลักษณะของคาบกรุมาเลยนะครับซึ่งนี่คือลักษณะของพระที่เป็นกรุดินนะครับทั้งหมดนี้นะครับ ดูนะครับอย่างองค์นี้ก็ นะครับ ที่ท่านได้เห็นทั้งหมดเนี่ย ทางที่สแกนเนี่ยเราก็มีขออนุญาตเอาตัวอย่างนะครับ มาเก็บมาทำด้วยซึ่งจริงๆเรามีก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะปูนนะครับที่มาเกาะนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าท่านดูนะครับหลักๆดูธรรมชาติก่อน นะครับธรรมชาติของผิวนะครับ อย่างพิมพ์ฐานคู่นะครับ เนื้อเนี่ย เวลาเราดูเนี่ยเราจะมีประสบการณ์ในการจำแนกนะครับว่าอันไหนหนึกแกร่งหนึกนุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็น พิมพ์อะไรครับเป็นพิมพ์กลุ่มพิมพ์นิยมเลยนะครับ ที่หลายคนเรียกพิมพ์เสือดมนะครับเห็นไหมครับพระนะครับพระเกศ มี ลักษณะเส้นแซมหนึ่งเส้นนะครับองค์พระมีชายจีวรชัดเจนนะครับมีสังคติสิงห์สองนะครับ พิมพ์นี้สวยงามนะครับองค์นี้ไม่ค่อยมีคราบกุมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ดูเนื้อเนี่ยบางคนบอกเนื้อเป็นเนื้อสมเด็จวัดระฆังเลยบางคนบอกสองคลอง นะครับแต่จริงๆอันนี้คืออะไรครับวัดกลางคลองข่อยครับ นะครับ องค์นี้นะครับก็ มีความสวยงามนะครับ สิ่งที่ท่านดูนะครับนี่คือกรุต้นโพ เวลาเราดูเนี่ยเราดูว่าลักษณะผิวพระเนี่ยที่อยู่ในดินเนี่ยนะครับ แล้วมีลักษณะคราบกรุเป็นยังไงนะครับส่วนแม่เหล็กไม่ต้องพูดถึงครับกลุ่มนี้เนี่ยดูดแรงนะครับดูดแรงเลยนะครับหลายคนบอกดูแบบนี้เนี่ยนะครับ ค่าเวลาเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์มาแล้วเนี่ยจะเกินไหมนะครับ ก็ต้องบอกโดยส่วนใหญ่เนี่ยพระที่ผ่านเกณฑ์ทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความถ่วงจำเพาะก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ส่วนใหญ่เนี่ยแม้เราจะดูดด้วยแม่เหล็กแรงสูงแล้วแรงเนี่ยแต่ว่าค่าไม่สูงเพราะท่านต้องเข้าใจว่านี่คือแม่เหล็กแรงสูง 4,500 เกานะครับถ้าเป็นแม่เหล็กธรรมดาอาจจะไม่ดูดแรงขนาดนี้นะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยนะครับ หลวงพี่พระณัฐพลเนี่ยท่านก็บอกว่าเป็นชุดที่ เรียกว่า คนต่างชาตินะครับคนสิงคโปร์ นะก็มาบูชาไปเยอะนะครับ คลิปที่ท่านได้เห็นเนี่ยเชื่อว่าในวัดเนี่ยบางส่วนบางองค์หรือพระที่ท่านเห็นเนี่ยน่าจะหมดไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบมาบางองค์ก็อ่อนนะครับไม่ได้แรงทุกองค์นะครับ อย่างองค์นี้แค่พอล้มนะครับเห็นไหมครับ ไม่ได้พุ่งมาติดแต่ว่าถ้าเป็นแม่เหล็กธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็จะไม่ทำปฏิกิริยาซึ่งตรงนี้นะครับผมจะบอกว่าหลักๆเนี่ยคือต้องการให้ท่านเนี่ยได้เห็นว่า ของที่ดีของที่มีคุณค่าเนี่ย นะครับถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆเนี่ยเราจะเจอแล้วในนี้มีหลายเนื้อให้เห็น นะครับและที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีราคา ซึ่งสิ่งสำคัญที่แท้จริงนะก็คือเรื่องของ คุณค่านะครับแล้วก็ไม่ได้ในเรื่องราคานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพระที่อยู่ที่นี่นะครับ มีคุณค่านะครับแล้วเราควรจะอนุรักษ์ไปตามประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับนะองค์นี้ก็ ดูติดมาเลยนะครับงั้นพระชุดนี้นะครับท่าน หลวงพี่ณัฐพลนะท่านก็บอกว่าชาวต่างชาตินะครับที่มาเนี่ยหลายคนพกแม่เหล็กมาด้วยนะครับมาดูดนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่จุดยุติที่สุดอย่างที่เราบอกครับว่าเราทำมาตรฐานนะ ISO เนี่ยเราต้องทำ นะทั้งหมดนะครับทุกองค์ประกอบอ่ะนี่นะครับเป็นภาพ พระสายญาตินะครับที่ ปัจจุบันไม่มีอยู่ที่วัดแล้วนะครับแต่มีหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ลักษณะเหมือนกับกรุบางขุนพรหมเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อปูนนุ่มเหมือนกันนะครับ มีทั้งพิมพ์นะครับ เจดีย์แหวกม่าน นะครับมีทั้งพิมพ์นะครับปางประธานพรเนี่ยทั้งหมดนี้เป็นชุดที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมนะครับมีหมดเลยนะครับ ทั้งพิมพ์พระ หลวงพ่อโตยืนอุ้มบาทนะครับมีทุกพิมพ์นะครับ เนื้อนะครับอย่างที่บอกครับอย่างในกลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่ากลุ่มเนื้อปูนนุ่มมีคราบกรุเกาะอยู่ นะครับเป็นลักษณะพระที่อยู่ในกรุ ต้นโพเนี่ยก็ลักษณะเดียวกันนะครับ โดยทั้งหมดนี้เราเชื่อว่าเป็นพระที่ทำในยุคปลายยุคเดียวกับบางขุนพรหมด้วย แล้วก็อาจจะมีนำมานะครับบรรจุฝากกรุไว้ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเราดูคราบอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคราบดินต่างๆเนี่ยใช่เลยนะครับ และลักษณะพิมพ์พระเนี่ยมีหลากหลาย แต่ว่าจะมีพิมพ์ที่เป็นพิมพ์สัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่เห็นนะครับ ส่วนพระนะครับที่มีลงรักปิดทองเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในอุโบสถเก่านะครับซึ่งต้องบอกว่าเราจะดูในคลิปหน้านะครับที่ท่านเห็นเนื้อนะครับอย่างพิมพ์นะครับ อกครุฑเศียรบาทอย่างเงี้ยหรือที่เราเห็นเนี่ยนะครับเนื้อเนี่ยจะมี2แบบถ้าเป็นอยู่ในกรุเพดานนะของที่วัด นะครับซึ่งจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ผมบรรยายเสริมนะครับจาก ที่ ได้ชมคลิปแก้ไขจากคลิปภาพที่เสียหายไปนะครับก็อยู่กับท่าน นะครับหลวงพี่ พระณัฐพลนะครับชื่อเดียวกันอยู่ที่นี่แล้วก็โดยหนังสือเล่มนี้นะครับต้องบอกว่า เขียนนะครับเรียกว่าลงรายละเอียดทั้งหมดแล้วปัจจุบันเนี่ยก็พระที่มีอยู่ในนี้เนี่ยได้กระจายไปหมดแล้วนะครับซึ่ง เราก็คงต้องไปดูตามดูแล้ว อาจจะบอกได้ว่าบางองค์ที่ท่านเจอเนี่ยอาจจะเป็นพระจากที่วัดกลางคลองข่อยนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ต้องกราบนมัสการนะขอบพระคุณนะครับ หลวงพี่พระณัฐพลอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะได้ชม อีกและที่สำคัญคือจะมีการนำพระนะครับที่นี่นะครับ ไปตรวจมาตรฐานนะครับ PSDA ที่ AD Scan ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ชมไปพร้อมๆกันด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับติดตามขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม รายการเก็บพระสมเด็จตำราและร่วมช่วยกันนะครับอนุรักษ์พระสมเด็จนะครับที่ถูกกรุถูกที่ด้วยนะครับ ทุกกรุทุกที่นั้นมีคุณค่าอย่างยิ่งครับแล้วก็เหมาะกับการที่เราจะเรียนรู้ศึกษาและอนุรักษ์ครับผม นะสำหรับคลิปนี้นะต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ